สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand ทาง Voice TV นะครับพบกับเราเนี่ยนะฮะในเวลาประมาณ 12 นาฬิกาโดยประมาณทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็พร้อมที่จะมาเสิร์ฟอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆและแตกต่างนะครับกับเราทั้ง 3 คนนะครับสวัสดีพี่ธกิจสวัสดีพี่ชูวัฒน์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ วันนี้มันมีข่าวออกมาเนี่ยที่หลายๆคนพาดหัวเนี่ยนะฮะเราจะได้เห็น
เฮฮามาก
เฮฮามากว่ามันเป็นการสื่อสารผ่านระบบจดหมายอยู่นะฮะระหว่างตัวของรัฐบาลกับกทม
ตกลงกทมเป็นเพจกทมนี่ออก fake news ป่ะ
คือก็ไม่เชิง fake news แต่ว่ามันครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
เมื่อต้นปีถ้าจำกันได้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้มาแล้วเมื่อปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำนองนี้มาแล้วเช่นเดียวกันที่ว่ากทมคำสั่งและศบคมายกเลิกคำสั่งนะฮะ
ใช่
เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆใช่ไหม
ก็คือ เวลาเท่าไหร่นะ ประมาณ
ประมาณบ่ายๆอ่ะ
ช่วงสาย ช่วงสาย
ช่วงสายๆกทมมีคำสั่งออกมาว่าจะให้ เปิดกิจการ5ประเภทใช่ไหมครับก็คือประกอบด้วย1พิพิธภัณฑ์ สถานที่สักหรือร้านทำเล็บ แล้วก็3เนี่ยคือสถานที่ให้การควบคุมน้ำหนักหรือพวกคลินิกสวยความงาม4คือพวกร้านสปาร้านนวดและ5คือสวนสาธารณะที่
ส่วนพฤกษศาสตร์
หลายๆคนก็บอกว่าอยากจะไปออกกำลังกาย
ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดเช่นห้ามนั่งรวมกลุ่มให้นำอาหารเข้ามารับประทาน
ฮะฮะ
คือ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นการออกคำสั่งโดยกทม
คณะกรรมการโรคติดต่อกทม
คณะกรรมการโรคติดต่อกทม
อืม
มันเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยนะฮะ ประกาศกทม เนี่ยขยายเวลาปิด กิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงทั้งหมดอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่วันที่1มิถุนา ตั้งแต่วันที่1มิถุนาเป็นต้นไปก็เลยแบบ ยกให้5ประเภท
อืมอืม
ปรากฏว่า ตกเย็นศบคเบรกหมด บอกว่าแล้วก็เลขาสมชบอกว่าประยุทธ์เป็นคนสั่ง
แต่ว่าเขาก็บอกว่ายังไม่ใช่ final ยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายยังไม่ใช่คำสั่งสุดท้ายที่จะมีผล ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าจะต้องรอว่าศบคจะเคาะออกมาที่เมื่อไหร่
ไม่มันมีผลไปแล้วผลคือใครจะกล้าเปิดล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมถึงใครจะกล้าเปิดถูก
ถูกไหมใครจะกล้าเปิดล่ะแต่ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้กทมนั่นน่ะยังไม่ได้ไปออกเป็นประกาศแค่ประชุม
อ๋อ
เลขาสมชบอกแบบนี้
ฮะฮะ
ในฐานะศบคเนี่ยบอกอย่างนี้ว่ากทมเนี่ยแค่ประชุมผลประชุมออกมาแต่ยังไม่ได้ประกาศ เพราะนั้นที่กทมเบรกเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ได้ประกาศแต่ชาวบ้านรู้กันทั่วหมดเลย
เบรกที่ถูกเบรก เออ
ก็มันขึ้นเฟซกทมอ่ะ
อ่า
อะไร
แล้ว
มันขึ้นเพจกทมอ่ะ
อย่างนี้ ไม่แต่ชาวบ้านเขาเตรียมตัวแล้วไงฮะ
ใช่มันก็
พอยมันคือตรงนี้ใช่ไหมพี่ชู
ใช่เขาก็รอเนี่ยแหละเขาก็รอมานานอ่ะ
คุณก็ดูตอนครั้งรอบแรกสิ
อืม
บิ๊กไอบอกยังไม่มีอะไรเลยแต่มันโฆษกรัฐบาลใช่ปะ
อ่า
ผู้ว่ากทมประกาศตู้มออกมา ใช่ป่ะโฆษกรัฐบาลไม่รู้เรื่อง
ครั้งแรกนั่นคือปีที่แล้ว
นั่นปีที่แล้วนั่นมีผมมีนาจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
แล้วก็พอมาต่อมาก็
ตอนนั้นคือเรื่องปิดร้านอาหารใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนที่ออกประกาศมาตรการทั้งหมดเลยที่ล็อกดาวน์เลย
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็พอร้านอาหารก็คือกทมประกาศอะไรนะ
ปิดทุ่มหนึ่ง
ปิดทุ่มหนึ่ง
แล้วศบคเบรกปิดเป็น
ศบคแก้
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ศบคถูกเอ้าคนชมกันใหญ่เลย
ฮะ
พอมารอบนี้ศบคโดนด่าอีก
ฮะสรุปก็คือ
คือคุณพี่
จะมีพรกฉุกเฉินทำไมจะมีศบค
ไม่แล้วสรุปอีกอย่างหนึ่งคือคุณพี่ไม่สื่อสารกันก่อนเหรอก่อนที่จะมีคำสั่งออกมาเนี่ย
เขาก็สื่อสารแต่เขาใช้ม้าเร็วไง เขาต้องขับม้าไปส่ง
ไม่มีไลน์กลุ่มชาวบ้านก็แซว
ชาวบ้านถามคุณไม่มีไลน์กลุ่มกันหน่อยเหรอคุยให้รู้เรื่อง
หรือว่าไลน์มาส่งแค่สวัสดีวันจันทร์แล้วก็ไม่เถียงกันอะไรแบบนี้
เพราะว่าที่ผมอ่านมาเนี่ยนะฮะมันมีบางท่านเนี่ยที่เขาเป็นพวกพนักงานนวดเนี่ยที่เขาอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับแล้วตัวร้านค้าเนี่ยพอเขารู้ปุ๊บเขาก็รีบโทรไปบอกให้คนเหล่านั้นเตรียมตัวเดินทางมาได้เลย
ครับ
ว่ากำลังจะเปิดแล้วหรือบางท่านเนี่ยบอกว่ามีการจ้างคนมาฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อต่างๆภายในร้านมีการจัดทำร้านใหม่ต่างๆไอ้ต่างๆไอ้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย พอถึงเวลาพอศบคประกาศว่าเฮ้ย ยังไม่ใช่ คำสั่งกทมหยุดด้วยก่อน
ฟาว
มันก็น่าหงายสิเงินเขาก็ลงทุนไปดินะฮะ
ฮะ ครับ
ซึ่ง
ก็มีบางคนอ่ะเขาก็เดินทางมาจริงๆอย่างหมอนวดเนี่ยกลับบ้าน
ครับ
พอไม่มีงานเนี่ยเขากลับบ้านนะเพราะว่ามันลดรายจ่ายเขา
ครับ
ก็ เจ้าของร้านก็โทรบอกเลย ซื้อตั๋วรถแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วด้วย
มาไม่ได้
อ๋อนี่คืออยู่อ๋อแบบมันไม่ใช่ว่าจะขับรถมา
ในต่างจังหวัดนี่แหละหมอนวดนี่แหละ
มันมาไกลเลยอ่ะ
ฮะ
นะครับ
คือความเป็นจริงเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราพูดกันว่ามันควรจะเป็นอำนาจใคร ผมว่าเป็นอำนาจศบคถูกละ
ฮะ
อืม
มัน
ศบคเนี่ยมันต้องคุมทุกอย่าง ในเรื่องของโรคระบาดในภาพรวมใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็คุณจะบอกว่าถ้ากทมเปิดอย่างนี้นนทบุรีเปิดไม่ได้อะไรอย่างนี้มันก็ต้องเปิดพร้อมกันหมดทั้งกรุงเทพปริมณฑลมันไม่ใช่เรื่องของจังหวัด
อืม
แล้วก็ คือไม่งั้นคนมันก็เดินทางไปมาติดต่อคือโรคมันไม่ได้จำกัดพื้นที่
อืม
คนกรุงเทพคนนนท์มันก็ไปมาสู่กันคนสมุทรปราการอะไรต่างๆเนี่ยมันไปมาหาสู่กันหมด
อืม
งั้นเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นคำสั่งของส่วนกลาง
อืม
แต่ ถามว่ามันเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะว่า ไอ้เวลาที่คุณจะห้ามชาวบ้านเนี่ย คุณให้จังหวัดออกประกาศ
ครับ
ศบคไม่รับผิดชอบไง ไอ้ประเภทแบบไม่อยากให้โดนด่า อะไรก็บางทีคือมันคล้ายๆกับว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะโดนด่าเนี่ยนะ คุณก็จะแบบผลักให้จังหวัด ให้อะไรต่างๆพวกนี้ออกคำสั่งเอง อะไรที่มันเป็นเรื่องที่คุณจะได้รับความชื่นชมเนี่ยศบคทำเข้าใจปะ
ฮะ
มันเป็นอย่างนี้ตลอดไง
อืมอืมอืม
ทีนี้พอมาถึงตอนนี้ปรากฏว่าพอจังหวัดแหกโผเข้ามั่งเฮ้ยไม่ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันเป็นอย่างนี้มันถึงได้สับสนมาตลอด ความสับสนมาอย่างนี้ตลอดเพราะว่าจริงๆแล้วศบคเนี่ยอะไรที่มันคุณควรจะตัดสินใจของคุณเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่เรื่องภาพรวมเนี่ยคุณต้องตัดสินใจคุณก็ตัดสินใจผิดพลาดตัดสินใจอะไรไหนแล้วบางทีก็ไม่กล้ารับผิดชอบผลักความรับผิดชอบ
อืม อืม
เนี่ยผลักความรับผิดชอบไป
อืมอืม
ลักษณะแบบนี้มันจะทำให้กลไกราชการทั้งหมดเนี่ยเดี้ยง ไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
รอศบค และศบคก็ทั้งหมดก็ไปรวมศูนย์เสร็จปุ๊บบางทีก็ไม่ทำบ้างเลอะ
เลอะ
อืม
บ้าง
อ่า
หลงลืมบ้างหรือว่าให้ความสำคัญเป็นลำดับท้ายๆบ้าง
ครับ
มันก็มั่วไปหมดอ่ะ
เพราะเขาตัดสินใจถึงเวลาคุณก็มาเปลี่ยนคำตัดสินใจของเขา
ฮะแต่ว่าอย่างว่าล่ะฮะเราก็รู้อยู่แล้ว
นะฮะ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญหรอฮะที่ประเทศนี้มันย่อยยับขนาดนี้
ครับ
เพราะว่ามันก็มีนายกแบบนี้แหละมีศบคแบบนี้แหละ
ครับ แล้วก็มีให้เห็นกันบ่อยๆพอมีคำสั่งออกมาหยุดอย่างนี้นะฮะเราก็ไปประเมินดูเสียงของทางบ้านมียังไงบ้างบางคนบอกว่าทำเหมือนของเล่นเลยนะคะ อีกคนนึงบอกว่าทำงานปรึกษากันบ้างนี่หรือคือความคิดของผู้นำ ปิดมาต้องนานยอดก็ไม่ลด เพิ่งบอกลูกค้าไปว่าเปิดร้านได้เตรียมอุปกรณ์มาประกาศนาทีสุดท้ายแบบนี้ผมแจ้งอยู่แล้วยังโดนซ้ำไปอีกไม่มีการเยียวยาอะไรเลยซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เดี๋ยวทาง รายการของเราในช่วงเช้าเนี่ยนะฮะในช่วงเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อสายนะครับไปพูดคุยกับทางด้านของผู้ประกอบการนะครับ อย่างคุณพิทักษ์โยธาเนี่ยซึ่งเป็นนายกสมาคมจารวีเพื่ออนุรักษ์นวดแผนไทยเนี่ยนะครับ ประเด็นเราจะมาพูดคุยกับท่านดูคุณพิทักษ์ว่าในฐานะที่เป็นสมาคมเนี่ยเป็นนายกสมาคมด้วยนะครับ feedback ของผู้ประกอบการร้านต่างๆพอเจอคำสั่งเหล่านี้ออกมาเนี่ยมีผลพวงยังไงนะครับซึ่งในขณะนี้เดี๋ยวเรารอการต่อสายอยู่นะครับ
ครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้สรุปบทเรียนอะไรกันเลยใช่ไหม
ผมว่าไม่
คือทั้ง 4-5 หัวข้อเนี่ยที่คุณไปสั่งปิดเลื่อนออกไป14วันเนี่ยนะ มันเคยมีการแพร่ระบาดแล้วหรือยัง
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุผลของกทมมันก็ถูกว่าตรงจริง ๆ แล้วเปิดหรือปิดเนี่ยมันไม่ช่วยให้ยอดติดเชื้อลดลง เพราะตกลงแล้วนี่มันไปเกิดที่คลัสเตอร์ใหญ่ๆคลัสเตอร์ใหญ่ๆมันมาจากโรงงานมั่งแคมป์คนงานมั่งอะไรมั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
ครับ
คลัสเตอร์ใหญ่ๆอย่างนี้แต่แน่นอนคุณก็จะบอกว่าเดี๋ยวคุณก็กลัวคลัสเตอร์ใหญ่ๆนี่มันเข้าไปใช้บริการโรงนวดสปาอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันก็จะมีผลต่อเนื่องอะไรต่างๆมันก็ใช่มันก็มีแต่หมายถึงว่าถ้าคุณเปิดเนี่ยจริงๆปกติเขาก็มีมาตรการนะ ไม่ใช่เขาไม่มีมาตรการไม่ได้เขาเปิดเสรีนะ
ฮะ
มันก็เหมือนกันอ่ะก็คือแบบคุณเปิดร้านอาหารเนี่ย เปิดให้นั่งอ่ะ
แต่มัน
ก็บอกว่า1 ใน 4ผมก็เห็นบางร้านก็นั่งเหมือนเดิมอ่ะ แต่คุณก็บอกว่า1 ใน 4คนก็จะไปบอกว่าเอาบางร้านเนี่ยยังนั่งติดกันอยู่เลย แต่มันก็ไม่ใช่บอกว่าคือตกลงแล้วเนี่ยคือมันจะไปยกเหตุส่วนน้อยมาทำไม่ได้ถ้าเราบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ทำใช่ไหมโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็เป็นมาตรการที่เขาควบคุมได้ดีเขาควบคุมได้ดีก็ให้
อืม ครับ
มันก็ควรจะยกให้สำหรับสิ่งที่เราคิดว่ามันพอให้ชีวิตมันเดินต่อไปได้
อืมคือมันมีเหรียญสองด้านนะเท่าที่ฟังพี่ถึกพูดเนี่ย มันหยุด
มันไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยห้ามหมดเถอะเดี๋ยวก็ล็อกดาวน์ก็ล็อกไปหมดสิคุณก็ห้ามคนออกจากบ้านไปเลย
อืม อืม อืม
อ่ะไม่ว่ายังไงนะ
แล้วคุณคุมอยู่ป่ะห้ามออกจากบ้านปุ๊บไอ้แคมป์คนงานที่อยู่ด้วยกันก็ติดเหมือนคุกอ่ะ
อืม
คุกตอนนี้ก็ติดหมดแล้ว
อืม อืม
แสนคนอ่ะ
คือผมก็ยังงงคือ1 5กลุ่มเนี่ยผมยังไม่เคยได้ข่าวการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์หรือว่าทำให้เกิดคลัสเตอร์อะไรนะ
ครับ ครับพี่ชูวัฒน์
โอเคมีความเสี่ยงยอมรับว่ามีความเสี่ยงแต่ว่าอย่างสวนสาธารณะเนี่ย
อืม
มันมีข้อมูลวิทยาศาสตร์อะไรเหรอ ที่ห้ามสวนสาธารณะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ออกซิเจนจากต้นไม้มันทำให้โควิดมันแพร่ระบาดเหรอหรือยังไงเหรอ
คือตรงนี้เราถามกันเหมือนกันนะบางคนเขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงยังไง เขาพยายามอธิบายอย่างนี้นะพี่ชูวัฒน์ผมก็พยายามจะเข้าใจเขานะเขาบอกว่าเวลาคนที่มันวิ่งแล้วอยู่ในที่แออัด แล้ววิ่งด้วยกันเยอะๆเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดไอหรือละอองเวลาวิ่งแล้วมันทำให้
เหงื่อกระเด็นอย่างเงี้ยเหรอ
คนที่วิ่งตามหลังเลยใกล้ๆเนี่ยมีสิทธิ์ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า
อ่ะ
เกิดสารคัดหลั่ง
มันเป็นพื้นที่โล่งไง
เหมือนเล่นวอลเล่เกิด
ผมก็
คือคนไทยมันวิ่งแล้วถุยน้ำลายกันเงี้ยเหรอถุยน้ำลายสาดน้ำลายกันเงี้ยเหรอ
สารคัดหลั่ง
อันนั้นไม่มีมารยาทแล้ว
โอเค มันมีความเสี่ยงแต่ถามว่ามันเสี่ยงน้อยกว่ากิจการอื่นๆไหม
อืม
มันน้อยกว่าเยอะใช่ไหมฮะทุกอย่างมันต้องประเมินความเสี่ยงทั้งนั้นแหละคุณจะเอาแบบ
ครับ
100% เนี่ยนะฮะไม่มี
ฮะ ครับ
นี่ไงคุณวิโรจน์บอกอะไรนะ
อ่า
ขนาดแค่คุยกันก่อนออกคำสั่งก็ยังไม่ยอมคุยกันเลย
อืม
แล้วจะมาให้ประชาชนด่าว่าบริหารห่วยแตกได้ยังไงวิโรจน์
อืม
ลักขณาอดิศร
อืม
นะก็ทวีตเลย
ครับ เอาคุณชูวิทย์หน่อยไหมฮะ
ชูวิทย์บอกอะไรนะ ไม่รู้จะเข้าใจรัฐบาลอย่างไรดีเพราะแม้แต่รัฐบาลเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเสียเท่าไหร่ <laughs> วันนี้เอาอย่างยังไม่ทันพรุ่งนี้เปลี่ยนซะแล้วอยู่ด้วยกันแท้ๆ
จริงอยู่ด้วยกันแท้ๆบ่ายกทมออกคำสั่งผ่อนปรน
เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
นะฮะพอตกเย็นค้อยหน่อยศบค ออกประกาศยกเลิก
ฮะ
ช้าก่อนยังไม่ถึงเวลา
เลิกทำตัวเหมือนเด็กฮะทำงานให้ประชาชนรู้สึกมีที่พึ่งสักหน่อยเถอะบ้านเมือง ไม่บริหารบ้านเมืองไม่เป็นก็ทำตัวให้เข้าท่ากว่านี้การออกคำสั่งใดๆไม่ควรทำให้สังคมสับสน
ครับ
ขอแนะนำให้รัฐบาลมีแนวทาง ขอแนะนำให้รัฐบาลเนี่ยมีแนวทางอะไรสักอย่างที่แน่นอนนะฮะ
ครับ
วัคซีนก็โยนกันไปโยนกันมา นี่เรื่องทำมาหากินของชาวบ้านก็ยังทำเป็นเรื่องเล่นๆ
ครับครับเดี๋ยวเรายังคงไม่สามารถติดต่อคุณพิทักษ์ได้นะครับ
เอาฟังณัฐพลดิณัฐพลนาควานิชเลขาสมช
ถ้าติดต่อได้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ
เลขาสมช บอกว่าประยุทธ์สั่งเบรก
อ่ะ ฮะ
ก็แบบว่า ว่าอะไรนะทุกเรื่องพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีนโยบายหรือข้อกำหนดที่แตกต่างออกไปได้มองในภาพรวมถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร
อืม
กรณีนี้คณะกรรมการหารือในชั้นต้น ยังไม่ได้ประกาศอะไรออกมายังไม่ประกาศเลยคนรู้กันทั้งประเทศแล้ว
<laughs>
ยังไม่มีการเสนออะไรออกมาข่าวที่ออกมาเป็นเพียงแค่การประชุม
ครับครับ
นายกพิจารณาแล้วเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในกทมยังสูงและยังมีการแพร่ระบาดอยู่จำนวนมากก็เป็นห่วงในภาพรวมจึงให้ชะลอไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับเลขาสมช.พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ฮะ
ไม่มีอะไรฮะเพราะว่าทาง คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้พิจารณามาตรการที่จะผ่อนคลายเนื่องจากที่ภาค เอกชนนะครับได้ขอมานะครับซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อกทมก็ พิจารณาว่า ก็ไม่ได้ขัดแย้งกับข้อกำหนดหรือว่าแนวทางที่ศบคนะครับได้กำหนดไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะในทุกๆเรื่องนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านผอ.ศบคเนี่ย ท่านสามารถที่จะ มีนโยบายหรือว่า มีข้อกำหนดอะไรที่แตกต่างจากนั้นได้นะครับเพราะว่าท่านภาพรวมนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ ผิดปกติอะไรเพราะว่าเป็นการให้ข่าวในชั้นต้นเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เป็นการประกาศออกมานะครับ
แปลว่าตอนนี้คำสั่งกทมใช้ได้เลยใช้ได้
ไม่ใช่ฮะยังไม่มีคำสั่งออกมาตอนนี้
แปลว่ากรมเสนอมาแล้วสคบเบรกไว้อันนี้ถูกต้อง
ไม่ใช่ครับยังไม่ได้เสนอมาเลยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แค่การประชุมอย่างเดียวยังไม่มีการออกประกาศออกมาครับ
เป็นแนวคิดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นแค่ผลการประชุมฮะแล้วก็ทางกทมได้ให้ข่าวมาก่อนแล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผอ.ศบคท่านได้พิจารณาว่าในเรื่องนี้ เนื่องจากปัจจุบันตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับยังมีการยังสูงอยู่แล้วก็ยังมีการแพร่เชื้อจำนวนมากนะครับท่านก็ยังเป็นห่วงในภาพรวมนะครับท่านจึงให้ชะลอไว้ก่อนนะครับแต่ท่านก็เข้าใจกทมแล้วก็เข้าใจผู้ประกอบการนะครับเมื่อวานท่านได้สั่งผมให้ ประสานกับกระทรวงสาธารณสุขและกทมเนี่ยให้ เร่งรัดในการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มอาชีพที่กทมจะผ่อนคลายนะครับได้แก่พวกพนักงานนวดแผนโบราณนะครับแล้วก็พนักงานเสิร์ฟอาหารแล้วก็ช่างตัดผมนะครับให้กทมเตรียมการให้เรียบร้อยเพื่อถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วท่านจะให้ผ่อนคลายในโอกาสต่อไปฮะ
ผมถามพี่ชูถามพี่ถึกหน่อยว่า พี่ชูพี่ถึกคิดว่าศบคครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายไหมเขาจะเรียนรู้จากการสื่อสารไหมเพราะว่าที่ผ่านมามันผิดพลาดหลายเรื่องเอาแค่ศบคกทมอย่างเดียวเนี่ยนะก็
ไม่
3-4 ครั้งไปแล้วใช่ไหมและยังไม่ต้องนับเรื่องของวัคซีนเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตกลงสามารถทำได้ไหมหรือว่าเป็นเอกชนสามารถจัดหาวัคซีนได้ไหมเนี่ย ครั้งนี้มันจะเป็น ครั้งสุดท้ายไหมว่าเขาจะได้เรียนรู้ว่าการสื่อสารเนี่ยมันต้องคุยกันก่อน
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ7 ปี จะมาครั้งสุดท้ายอะไร7 ปีแล้ว
คือ
มันให้เวลากันมามากพอแล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีกลไกที่จะไล่รัฐบาลนี้ได้เท่านั้นเอง
ครับ
ไล่ศบคอะไรหรือไล่วิธีการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์ได้แหละ
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ครั้งแรกอะฮะมัน
ฮะ
โอ้ยถ้าไม่นับแค่ไม่นับเรื่องโควิดนี่ยังมีอีกเยอะฮะที่ผ่านมา
ไม่แต่ พอยคือเราไม่ควรจะอยู่กันแบบนี้แล้วชินชากับเรื่องแบบนี้ไงเพราะนี่มันคือประเทศนี่มันไม่ใช่แบบหน่วยงานเล็กๆที่คุยกันไปแล้วทำให้คน จำนวนมากเนี่ยต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะว่าหักหน้าแล้วก็เสียหายอย่างเงี้ย คือการสื่อสารมันแย่ แล้วไม่ใช่ว่าไม่มีไลน์นะเนอะ อ่ะทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งฮะคือพลเอกณัฐพลเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องว่าการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกเองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยครับพี่ถึกพี่ชวัฒน์ พลเอกณัฐพลบอกว่าวันนี้เนี่ยตนรับข้อเสนอจากกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะหารือกับนายแพทย์ปิยะสกลประธานกรรมการในการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจากนั้นจะเสนอแนวทางให้นายกพิจารณาต่อไปอยากทำความเข้าใจว่าการจัดซื้อวัคซีนมี2รูปแบบนะครับคือการสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร และการซื้อภายในจากหน่วยงานซึ่งประชาชนเกิดความสับสนว่าอปท.จัดซื้อจากภายนอกได้เองซึ่งไม่ใช่อย่างนั้น นี่เป็นส่วนที่พลเอกณัฐพลบอกไว้
คือเดี๋ยวนะ
ซื้อภายในจากหน่วยงานคืออะไรคือบอกว่าอปทเนี่ยไปซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ก็ใช่ไงก็ซื้อภายในจากหน่วยงานเขาไม่ได้บอกว่าอปทจะห่อไปข้ามไปซื้อ
ใช่ ใช่
อันนี้ไม่มีใครเข้าใจเป็นอื่นนะ
ใครเขาไม่เข้าใจทุกคนก็เข้าใจ
ใช่
ใครก็บอกอปทจะห่อไปซื้อวัคซีนที่ไฟเซอร์ที่อังกฤษไฟเซอร์ที่อเมริกา
เขารู้อยู่แล้ว ที่อปท. ออกมาขยับกันเยอะแยะเนี่ยหลังจากราชวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าจะซื้อซีโนฟาร์มมาแล้วขายลักษณะขายลูกค้าองค์กร
ครับ
ซึ่งอบจ.ก็เข้าข่าย
อืม
อบจ.เขาก็เลยขยับเพราะเขาถือว่า โอกาสมันมาแล้ว
อืม
ไม่งั้นต้องลองแงกไปถึงปลายปีถึงจะมีวัคซีน
อืม
แล้วแรงกดดันมันเกิดคุณสร้างความกลัวกันมหาศาลตลอด2 ปีปีกว่าที่ผ่านมาเพราะนั้นความกลัวมันเกิดในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันเกิดเขาอยากจะใช้ชีวิตปกติทำมาหากิน
อืม
แต่ละจังหวัดมันก็มีร้านนวดฮะแต่ละจังหวัดก็มีร้านอาหารฮะ
อืม
ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของศบค
อืม
ซึ่งทุกคนมาอยากใช้ทั้งนั้นอยากได้วัคซีนทั้งนั้นใช่ไหม
อืม
สมมุติว่า คุณบอกว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ห่างไกล อย่างเช่นเทศบาลอยู่ตรงแถว ชายแดนอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาสมมุติง่ายๆเทศบาลแถวน่านอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่มีอ่ะ พื้นที่เขาเกือบเขียวแล้ว แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจใช่ไหม
อืม
เขาก็อยากจะได้แบบคล้ายๆว่าเฮ้ยร้านอาหารเขาก็อยากจะฉีดเนี่ย
อืม
ฉีดทั้งเขาทั้งลูกน้องทั้งครอบครัวทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวไม่งั้นถ้าคุณติดขึ้นมาปุ๊บคุณปิดร้านอาหาร
อืม
ความเสียหายที่ตามมามันเยอะแยะไปหมดทุกคนมันก็อยากฉีด อันนี้มันคือสภาอุตสาหกรรมพวกนี้ก็เหมือนกันสภาอุตสาหกรรมที่ไปเข้ากับ ที่ประกาศว่าจองกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
สภาอุตสาหกรรมเนี่ยคุณดู
เขากลัวโรงงานเขาหยุด
สิโรงงานปิด ขนาด CP ตรงนี้ยังโดน CPF
ฮะ
ปิดนั่นคุณวอดวายเท่าไหร่
วันหนึ่งเนี่ยมหาศาล
คือเหมือนกับที่คุณวิโรจน์
และในเวลาปิดโควิดเนี่ยมันไม่ได้ปิดวันเดียว
เหมือนที่คุณวิโรจน์เปรียบเทียบอะค่าตรวจเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่ค่ายาฟาวิฟิลาเวียเท่าไหร่อะไรนั่นน่ะ คุณถ้าคุณมีวัคซีนฉีดปุ๊บเนี่ย
อ่า
เขาไม่ต้องปิดโรงงานเนี่ย เขาเอาอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องไปพูดถึงค่ารักษาพยาบาลปิด14วันเนี่ย
อืม
คุณฉิบหายเท่าไหร่
อืม
เนี่ยทุกโรงงานมันก็คิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันถึงได้มีความต้องการตัวนี้ไง
ทุกคนตราบใดที่ยังต้องใส่หน้ากากอยู่อะ ในต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องใส่หน้ากากเพราะมันเป็นเรื่องกฎหมายไปแล้วถูกไหมเขา
ไม่งั้นโดนค่าปรับ
ตราบใดที่ยังมีหน้ากากเตือนเนี่ยนะฮะเขาอยากจะถอดหน้ากากฮะอยากจะมีชีวิตปกติกันทุกคนแหละครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเข้าใจเลย ว่า แรงกดดันเนี่ยมันไปที่องค์กรท้องถิ่นเยอะ องค์กรท้องถิ่นจึงต้องขยับแบบพรึบพรับกันขนาดนี้
ครับเราได้เห็น บิ๊กแจ๊สใช่ไหมที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวเรือใหญ่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่
แต่ว่าในภาพรวมนะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายหรอกที่รัฐบาลจะจัดการแบบตามใจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแรงกดดันเพราะนั้นบอกเลยว่าช่วงนี้เขายังไม่ฟันธงไปโชะหรือเบรกอปทแบบหัวทิ่มหรอก
อืม
ไม่เบรกแล้วไม่อนุมัติเข้าใจไหม
เขาจะบริหารอารมณ์
อ๋อ
เขาจะ รับเสร็จแล้วสุดท้ายไม่ให้
คือสรุปตอนนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะซื้อได้หรือซื้อไม่ได้
ชัวร์ว่าไม่ได้
ชัวร์ไม่ได้
เชื่อเธอไม่มีทาง
ไม่แต่เมื่อวานมท2เขาก็บอกว่าได้
มันจะไปได้ยังไง
คือมันเป็นการเมืองเข้าใจไหม มันเป็นการเมืองที่ ทุกคนมันก็รู้ว่าถ้าไปขวางอปทในชาวบ้านจะด่า
ครับ
แต่ขณะเดียวกันในเรื่องของหลักนโยบายไม่ใช่หลักนโยบาย เอาง่ายๆหลักการปกครองระหว่างการกระจายอำนาจกับการ รวมอำนาจส่วนกลางอะไรแบบนี้ ไอ้การให้อปทซื้อนี่ผิด
อืม
ผมยืนยันว่าผิดผมอยู่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับให้อปทซื้อ
อ่า
หัวชนฝาเลย
ฮะ
ผิด
จะซื้อก็ได้แต่รูปแบบการบริหารต้องเปลี่ยน
คืออย่างนี้
คือยังไง พี่ตึกอธิบายก่อน
คือโรคระบาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศ ใช่ไหมฮะแล้วก็หมายถึงว่า ไอ้การที่จะใช้วัคซีนซึ่งมันเป็นทรัพยากรที่มันมีอยู่จำกัดเนี่ยนะ มันจะต้องใช้โดยรัฐส่วนกลางต้องวางแผนต้องกำกับเพื่อวางแผนควบคุมโรคให้ได้ทั้งประเทศ
มียุทธศาสตร์
คุณจะใช้ยุทธศาสตร์คุณจะใช้ตรงไหนคุณจะใช้กับใครกับอายุเท่าไหร่พื้นที่ตรงไหนเสี่ยงเพื่อควบคุมไม่ให้โรคมันไปทั้งประเทศอย่างเช่นหมอชนบทบอกซัดตรงนี้เลย
ครับ ครับ
1.8 ล้านซัดแถวกรุงเทพปริมณฑลอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ยกตัวอย่างอย่างนี้คุณทำอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องกระจายอำนาจวัคซีนไม่ใช่เรื่องของการกระจายอำนาจ
แต่ทุกวันนี้อปทเขาไม่เชื่อมั่นในตัวรัฐบาลไงพี่ถึก
ถูกไงเพราะรัฐบาลมันล้มเหลว
เพราะ
มันล้มเหลวตั้งแต่การจัดหาวัคซีนวัคซีนไม่มาแล้วก็คุณเวลาคุณจัดการเนี่ยก็ไปจัดการแบ่งจังหวัดหมอชนบทก็บอกเฮ้ยทำไมมันไปแบบเนี่ยเห็นไหมชลบุรีก็ดูเหมือนจะมีอภิสิทธิ์เนวินบุรีก็ดูเหมือนจะมีอภิสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พอคุณไปมีอย่างนี้น่ะมันก็คนมันก็โวย
อ่า
คือความเละเทะของรัฐบาลมันทำให้เกิดปัญหาที่อปทแย่งกันชูสลอนขึ้นมาบอกว่างั้นขอ แต่คุณก็ไปยอมให้อปทก็ไม่ได้ถ้าคุณไปยอมมันผิดหลักการหมดมันจะเละหมดเพราะว่าเฮ้ยตรงไหนมีตังค์ซื้องั้นเหรอตรงไหนไม่มีตังค์ไม่ได้ซื้อ
อืม
แล้วมันทำไงอ่ะ
อืม
มันเละไปหมดไงคือมันจะกลายเป็นแบบระบบที่มันเหลื่อมล้ำแล้วมือใครยาวสาได้สาเอาแล้วมันจะไม่เกิดแบบแล้วมันควบคุมโรคก็ไม่ได้
อ๋อโอเค แล้วอย่างนี้ต้อง
ผมบอกว่าถ้าสมมติ เทศบาลปากเกร็ด ซื้อมาฉีดเงี้ย
ฮะ
แถวบ้านผมอ่ะ อ้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนที่อยู่แถวปากเกร็ดคนที่บ้านอยู่ปากเกร็ดอะ ทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพก็เยอะแยะไป
อ่าใช่
ทะเบียนบ้านอยู่
ผมก็อยากจะไปฉีดด้วยอย่างนี้
เชียงใหม่ก็เยอะแยะไปพม่าก็เยอะแยะไป
อืม
คุณทำไง มันไม่ใช่เรื่องของอปทเข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องของอปทเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่รัฐบาลส่วนกลางมันต้องบริหารจัดการแต่มันเหลวล้มเหลวแล้วมันพังมันเละระบบมัน
ครับ
วายป่วงไปหมด
แล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าอปทมันถึงโผล่ขึ้นมาไง
อ่า ฮะ
แล้วรัฐบาลก็อธิบายไม่ได้นี่ผมอ่านแล้วผมขำ อะไรนะ วิษณุบอกว่า มันติดขัดที่กฎหมายมันไม่ใช่เรื่องกฎหมายมันเป็นเรื่องที่ว่าคุณจะปล่อยให้ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วไปอ้างผู้ว่าสตงไปอ้างสตง
สตงโยนให้ศบค
สตงยั่วสิคือสตงก็ไม่กล้าพูดตรงๆเข้าใจไหม
คุณประจักษ์บุญยังผู้ว่าตรวจการ
สตงก็บอกว่า
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลหรือศบคต้องเร่งพิจารณาตัดสินให้ชัดเจนคือจะมีนโยบายและข้อสรุปในเรื่องนี้อย่างไรและชี้แจงหรือสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการดำเนินงานของภาครัฐทั้งในภาพรวมของประเทศและในระดับพื้นที่
คืออย่างนี้เข้าใจไหม วิษณุไปอ้างว่าเฮ้ยซื้อไม่ได้นะเดี๋ยวสตงจะไปไล่จับคุณว่า ใช้เงินผิดประเภทสตงอยู่ๆก็เอ้าเฮ้ยมาอ้างของสตงได้ไงสะดุ้งดิ
งานเข้า
กลาย
งานอยู่ๆงานเข้า
ใช่กลายเป็น
เฮ้ยสตงจะโดนด่าสตง คุณจะไปให้สตงโดนด่าได้ไง
อบจ.ประชาชนรอเลย
ไม่แต่ตามหลักนะเรื่องอย่างนี้เนี่ยอบจควรจะมีโอกาสควรจะมีอำนาจในการจัดซื้อสตงอย่าไปยุ่งที่ผ่านมาสตงเป็นอุปสรรคอยู่แล้วอันนี้เป็นกรณีทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงโควิดนะ
น่ะ อ่า อ่า
แต่กรณีโควิดถ้าคุณจะให้อบทซื้อเองหนึ่ง การแพร่ระบาดจะต้องไม่มีลักษณะนี้คือมันเป็นการแพร่ระบาดแบบเล็กๆเรื่อยๆ
ครับ
อยู่เฉพาะ
และจะต้องการปูพรมทุกจังหวัดพร้อมๆกัน
อ่า
อันนั้นน่ะต้องเอาวัคซีนเข้ามาเยอะๆแล้วแยกกันซื้อ
อืม
แยกกันจัดการเลยและรัฐส่วนกลางต้องอุดหนุนเงินให้อปท
อืม
ตอนนี้มันสภาพกลายเป็นว่าอปทหน้ามืดแล้ว
อืม
ต้องใช้เงินตัวเองซึ่งควรจะไปพัฒนาท้องถิ่นซึ่งมันเหลื่อมล้ำอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
กลายเป็นเอาเงินมาอุดช่องว่างที่รัฐบาลไม่สามารถหาวัคซีนได้
อืมอืม
เพื่อเอาเงินพัฒนาท้องถิ่นตัวเองเนี่ย
อืม
ต้องมาซื้อวัคซีนซึ่งรัฐบาลส่วนกลางควรจะต้องเป็นคนจ่าย
ครับ
อันนี้มันก็เพี้ยนแล้ว
คือเอาง่ายๆเราดูอเมริกาสิมันเป็นสหพันธรัฐนะ เยอรมันมันก็สหพันธรัฐใช่ปะ
น่าใช่ไม่ผมไม่มั่นใจเรื่องเยอรมัน
เขายังไม่เห็นแยกรัฐกันซื้อวัคซีนเลย ต่างคนต่างแย่งกันซื้อไม่เห็นมีเลย
อืม
ใครเขาแยกแบบโอ้ยเนี่ยเมืองตรงนู้นเมืองตรงนี้เมืองนิวยอร์กเมือง LA แย่งกันซื้อต่างหากอะไรไม่เห็นมีเลย
ฮะ
เป็น government เขาจัดให้
แต่ทั้งหมดที่พี่ถือพูดเนี่ยย้ำอีกทีมันไม่ใช่ความผิดอปท
ไม่มีเพราะรัฐเขาจัดระบบได้
อืม
เนี่ยมันเกิดภาวะหน้ามืดเนื่องจากวัคซีนมันไม่มา
เนื่องจากรัฐบาลบริหารจัดการเละเทะแล้ว เละเทะไม่พอแอสตรามาไม่ทัน จองแอสตราแทงม้าตัวเดียวแล้วมาช้า ใช่ไหมคือแค่จองก็ช้าอยู่แล้วแล้วก็มาไม่ทัน 2วัคซีนแก้ขัดไปเอาซีโนแวคมาเรื่อยจาก2ล้าน6ล้าน9ล้านโดส เอาอยู่ๆราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โผล่เอาซีโนฟาร์มมาเฮ้ย
มีซิโนฟาร์มมา
อืม
มาจากไหนอะทำไมคุณไม่ซื้อซีโนฟาร์ม
ทำไมอยู่ๆก็เอามาได้แล้วรัฐบาลเอามาไม่ได้
หรือทำไมเขาอยู่ๆเข้ามาได้เขาแหวกวงล้อมทำไมรัฐบาลไม่เอามาทำไมไม่ให้คนอื่นเอามา
เพราะว่าก่อนนั้นรัฐบาลประกาศตลอดว่าเอามาไม่ได้เพราะว่ามันมียอดสั่งเต็มตลอดมันต้องรอไปก่อน
เอาซีโนฟาร์มเนี่ย องค์การอนามัยโลกรับรองนะ
ครับครับ
ซีโนแวคนี่คุณเดินทางไปจีนได้อย่างเดียวนะคุณไปยุโรปไม่ได้นะ
อืม
ยังไม่ได้
อืมอืม
นะ ซีโนฟาร์มนี่คุณไปได้หมดนะ
อืม
อ้าว
อืม
เฮ้ย ของรัฐบาลจีนนะของรัฐบาลวัคซีนจีนนะทำไมคุณไม่ซื้อ
ครับ เพราะฉะนั้นตกลงแล้วเนี่ยเรื่องที่อปท
มันป่วนไปหมดมันเละไปหมด
สามารถจัดซื้อได้ไหมตกลงเป็นเพราะรัฐบาลหรือเป็นเพราะว่ากฎของมหาดไทยที่มีคนบอกว่ามันติดที่กฎของมหาดไทย
คือโดยระบบเนี่ยมันไม่ควรจะซื้อได้แต่
แต่ณเวลานี้เนี่ย
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาตอนนี้คือคุณเละไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็ไม่กล้าตัดสินใจเข้าใจไหมรัฐบาลจะไปปล่อยให้อปทแย่งซื้อก็ไม่ได้แย่งกันซื้อก็ไม่ได้
อืม
ใครได้ใครจองก่อนได้ก่อนอะไรต่างๆเดี๋ยวประเภทแบบนี้มันยุ่งไปหมด
อืม
รัฐบาลก็พยายามจะบล็อกแต่รัฐบาลก็ไม่กล้าขัดเดี๋ยวก็โดนด่า
เสียลม
ก็เดี๋ยวก็ปะทะปะทังไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปโยนสตงอย่างที่ผมว่าสตงขำกิ้งเลยคือสตงก็เอ้ามาเรื่องอะไรมาโยนใส่กัน
ครับ ถ้างั้นผมถามพี่ชูวัฒน์ถ้าเมื่อกี้ต้องแก้ยังไงต้องแก้ที่รัฐบาลมันไม่ได้
ไม่มี ประยุทธ์ลาออก
มันน่าจะยากอ่ะ <laughs> หมายถึงว่าแล้วเรื่องนี้ต้องยังไงเนี่ย
คือรัฐบาลต้องลาออกนั่นแหละแต่ถ้าคุณยังไม่ลาออกนะคุณก็ต้องยืนหยัด
อ่า
เร่งคือตอนเนี้ย รัฐบาลต้องเลิกเรื่องวัคซีนทางหลัก
ฮะ
เลิกผูกไว้กับแอสตรา
อ่า
มีปัญญานำเข้าเท่าไหร่นำเข้ามาเลย
ฮะ
แล้วก็ใช้การฉีดเชิงยุทธศาสตร์ คือปูพรมไปเลยคือในกรุงเทพเป็นหลักก่อนในปริมณฑลเนี่ย
ฮะ พื้นที่สีแดงเนี่ยเอาก่อน
มีตัวไหนฉีดมามีตัวไหนเอาฉีดซะแล้วก็ล้นออกไป
อืม
คือหลังจากตัวเนี้ยหลังจากจุดที่แพร่ระบาดเยอะซึ่งเป็นใจกลางของเศรษฐกิจเนี่ยฉีดแล้วเรียบร้อยก็ล้นออกไป
อืม
2 เดือนจบ
แล้ว
กันยาตามแผนได้เหมือนเดิม
ถ้าอปทเขาอยากจะซื้อเอง
ประเด็นก็คือว่าเลิกรอแอสตรา
อืม
อย่าคิดว่าแม้ว่านายกจะบอกว่า7 มิถุนายนมาแน่แต่ไม่ได้บอกว่ากี่โดส
อืม
ไม่ได้บอกว่ากี่โดสนะฮะ
หมอชนบทบอกว่า500,000ทุ่มซื้อมาจากเกาหลี
นั่นไงคือตัวเนี้ยอย่าไปวางใจคุณล็อตนี้คุณบอกว่าคุณตรวจมาแล้ว14ล็อตก็แต่ละล็อตไม่รู้ว่ากี่โดสนะ
ครับ
คุณมีแล้วไม่ได้แปลว่าครั้งหน้าจะไม่มีจะมีอีกได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งวางใจนำเข้ามาได้นำมาเลยจะกี่ยี่ห้ออะไรก็ตามแต่ยุทธศาสตร์เหมือนเดิมคือฉีดระดมกรุงเทพปริมณฑล
อืม อืม
ฉีดปุ๊บ โปรเทคตัวนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ต่างจังหวัดเนี่ย safe ขึ้นเบาขึ้นคนกลับมาทำงานได้
ครับ อืม
คนในต่างจังหวัดเองเนี่ยกลับมาทำงานได้
อืมอืม
คือ อันเนี้ย เรื่องของแอสตราเนี่ย ถ้าบอกว่าตามที่ตัวเลขที่พวกหมอชนบทหมอสุพัฒน์พูดนี่คือ จะไปทุ่มเอามาจากเกาหลี 500,000 โดสแล้วเดือนนี้จะส่งได้ 1.8 ล้านโดสภายในเดือนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าภายในเดือนมิถุนาใช่ไหม
ครับ
มันจะกระทบหมดเข้าใจไหม เพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกของรัฐบาลคือ เดือนนี้เดือนมิถุนาเนี่ย 6.3 ล้านโดสแล้วเดือนหน้า10 ล้านโดส10 ล้านโดส การฉีดเนี่ยการระดมฉีดวัคซีนที่อ้างว่าจะปีนี้ให้ได้100 ล้านโดสเนี่ยมันหมายความว่าถ้าจะให้ได้100 ล้านโดสจริงๆเนี่ยเขาจะต้อง เดือนนี้ต้อง6 ล้านโดสต้องเป็นไปตามเป้าใช่ไหมฮะ6 ล้านโดสมันคือการเดือนแรกอ่ะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่คุณจะฉีดปูการฉีดปูพรมแบบนี้6 ล้านโดสเนี่ยคุณจะไม่สามารถแบบ รอบครั้งแรกคุณเดือนแรกคุณฉีดไม่ได้10 ล้านโดสหรอกมันเป็นการทดลองซ้อมการอะไรต่างตะกุกตะกักหน่อยคุณก็เอา6
ตะกุกตะกักหน่อยอะไรเงี้ย
ล้านโดสแล้วเดือนที่2ก็จะเป็น10 10 10 10ดูมันกันยาจะเพิ่มเป็น20อะไรที่ว่าแต่ว่า ตอนนี้ เห็นไหมกลไกของการฉีดวัคซีนมันหยุดชะงักแล้ว
ฮะ
มันหยุดชะงักแล้วมันหยุดชะงักเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงปลายปีที่บอกว่า100 ล้านโดสแล้วคุยฟุ้งว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะกลับมาไม่มีทาง
อืมอืม
ไม่มีทาง
อืม มีบางคนบอกว่าต้องรออีก2 ปีกว่าจะกลับมาปกติ
ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกปี66
นู่นนะต้นปี66นู่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพักกันครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยถึงเรื่องเจ้าวัคซีนนี้กันต่อนะฮะ
ร่วมสนับสนุน Voice TV กับกาแฟ Voice Coffee เมล็ดกาแฟคั่วสูตรพิเศษ Wake Up Blend สำหรับคอกาแฟที่ชื่นชอบความเข้มข้น หอมกรุ่นจากกาแฟท้องถิ่นของไทย ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี ขนาด 200 กรัม ราคาพิเศษแพ็ค 3 ซอง ราคา 519 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th